สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ปิยลักษณ์สตอรี่ วันนี้เราจะมาสนทนาเรื่องบุญกิริยาวัตถุสิบกันนะคะ บุญกิริยาวัตถุสิบ เป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญทำความดี เป็นเรื่องที่คนพุทธรู้จักกันอยู่ แต่คนส่วนใหญ่น่าจะจำไม่ได้ทั้งหมด หรืออาจจะไม่สนใจ เพราะสมัยเรียนประถมหรือมัธยมต้องท่อง ท่องเพื่อเอาคะแนนหรือแค่สอบให้ผ่านตอนนี้มีคนพูดถึงมาก เลยมาจุดประกายให้ระลึกถึงเท่านั้น มันมีประเด็นที่จะเขียนอยู่ ตอนที่เราเรียนกับอาจารย์ อาจารย์ถามว่าในบุญกิริยาวัตถุสิบ ข้อไหนสำคัญที่สุด เราเองก็จำได้ไม่หมดเลยไปสืบค้นดู มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ทานนามัย บุญจากการให้วัตถุสิ่งของแก่คนอื่น เพื่อที่จะละความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ความคับแคบในจิตใจให้น้อยลง สอง ศีลมัย บุญจากการงดเว้นการกระทำทุจริตทางกายวาจา เพื่อลดการเบียดเบียนผู้อื่น ลดละความชั่ว สาม ภาวนามัย บุญจากการอบรมจิตให้สงบจากกิเลส และการอบรมปัญญา เพื่อละกิเลสทั้งปวง ทำให้เกิดปัญญาละกิเลสได้ สี่ อัปปจายนามัยบุญจากการอ่อนน้อมถ่อมตน ผลคือลดความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของเรา ห้า เวยยาวัจจมัย บุญจากการช่วยเหลือคนอื่น ผลคือเกิดความรักความสามัคคีกัน หก ปฏิทานามัย บุญจากการให้โอกาสคนอื่น มีส่วนร่วมทำด้วยกับเรา ผลคือทำให้เป็นคนใจกว้าง เจ็ด ปัตตานุโมทนามัยบุญจากการยินดีในกุศล ที่ผู้อื่นได้กระทำแล้ว คืออนุโมทนาบุญ ผลคือได้ยินดีกับกุศลผลบุญต่างๆ อยู่ตลอดเวลาแม้จะมิได้ทำเองโดยตรงก็ตาม แปด ธรรมัสสวนามัย บุญที่เกิดจากการฟังพระสัทธรรม ผลคือเกิดการรู้แจ้งเห็นจริงยิ่งขึ้น เก้า ธรรมเทศนามัย การให้ธรรมะหรือข้อคิดที่ดีๆแก่ผู้อื่นผลทำให้ผู้อื่นได้รับรู้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ และทำให้ผู้บอกเล่าได้รับการยกย่องสรรเสริญ สิบ ทิฏฐุชุกรรม บุญจากการทำความเห็น ให้ตรงถูกต้องตามความเป็นจริง ผลคือการพัฒนาปัญญาที่นำไปสู่การมีชีวิตที่ดีงาม ที่คิดว่าสำคัญน่าจะเป็นอัปปจายนามัย คือมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติและเคารพคนอื่นทั้งในความคิดความเชื่อ และวิถีปฏิบัติของคนและสังคมที่แตกต่าง เป็นการละความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง แต่อาจารย์ตอบว่าข้อสิบคือทิฏฐุชุกรรมหมายถึง ทำความเห็นให้ตรงคือทำความคิดเห็นตรงตามเป็นจริง ตรงตามธรรมชาติการทำบุญเก้าข้ออื่นจะทำได้ดีได้กุศล ต้องอาศัยข้อสิบนี้ข้อนี้ไม่ได้ข้ออื่นเสียหายได้ ตอนนั้นบอกตรงๆว่าไม่รู้จักทิฏฐุชุกรรม มาจำได้ขึ้นใจตอนคุยธรรมะกับอาจารย์นี่แหละ อาจารย์มีความสามารถเป็นพิเศษในการจับประเด็นสำคัญ และรายละเอียดก็ไม่เคยทิ้งซึ่งทำให้ เรามีความสามารถในการจับประเด็นสำคัญได้ดีขึ้นมาก และมันทำให้เราเห็นชัดว่าคนทั่วไปเขาคุยไม่เอาประเด็นกัน เรียกว่าพูดไปเรื่อยพูดไปสามชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าประเด็นอยู่ไหน คุยอะไรกันและมักตอบไม่ตรงคำถามตลอด นี่ที่ทำให้ไม่สามารถจับประเด็นสำคัญได้ เพราะอย่างนี้กระมังที่เราถูกสังคมบ่มมาอย่างนี้ เมื่อตอนเรียนหนังสือวิชาย่อความจับใจความสำคัญ รู้สึกมันยากเหลือเกินจับไม่ได้ว่าตรงไหนคือประเด็น จนเรียนจบมาก็ยังไม่ดีขึ้น กระทั่งมาเรียนกับอาจารย์มาเริ่มเรียนที่นี่ที่ได้เรื่องได้ราว ชีวิตเราถ้าเราไม่รู้จักประเด็นสำคัญของชีวิตเรา แล้วเราจะเดินต่ออย่างไรหรือจะเป็นสวะลอยตามน้ำไป ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังปิยะรักสตอรี่ พบกับปิยะรักสตอรี่ได้ใหม่ ในตอนต่อไปนะคะ